เอาละ เรากลับมาอีกแล้วกับ BioShock Infinite นะครับ ใน part ที่สองนี้ อุ้ย หมวก หมวกสวย หมวก วู้ตีฝุ่น ฝุ่นฟุ้งเลยนะ เริ่มจากกระโดดกบ สวัสดีคุณตำรวจ ยักษ์ ยักษ์ทำไมกัน ทำทำอะไรกัน โอ๊ยอีกอืม เอ้ยเว้ย เกมเลยแม่งโหดจัง เอ้ย ตีหัว หัวแตก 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 มันจะง่ายไปแล้วนะ ถ้าจะอู้ได้ได้ coffee coffee mate hot dog อะไรวะเนี่ย โอเค มาต่อยังสว่างเหมือนเดิมเกมนี้ มันเสียงใคร เกมนี้เล่นกี่ทียังไงก็โซโซวู้ถังขยะ คนฮะ เฮ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ้ยเจ็บ เฮ้ย ใครยิงปืน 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 วู้วู้วู้ วิ่งมา วิ่งมาไอ้หนู วิ่งไป วู้ วู้ ไหนวะ เฮ้ยยะ ไอ้ยะ มีปืนแล้วเว้ย โอเคเลย ดูเรื่องฮะตอนนี้ ยูเอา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  เอาแล้วไง ไม่ให้กูกลับ ถ้าจะทำกันอย่างนี้ ไปไหน มันก็เรากำลังเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงไม่รู้นะตอนนี้ ก็สลับ BioShock นะ แล้วก็มาต่อกันคือ ตอนนี้ตำรวจมัน มันรู้ตัวแล้วล่ะว่าเราเป็น what the โอ้ย เล่น เอฟ พี เอส ยิงไม่เคยจะโดนเถอะ โอเคฮะ ที่นี่ วอลโซโฟนวอลเราไม่เล่นครับ เราไม่ เราไม่อิงในเรื่องเท่าไหร่เล่นเพื่อความมันอย่างเดียว ไป let's go ตึ๊บ แน่แน่แน่ อย่าให้ possession at at ability โอ้โอเคฮะ ซื้อ ซื้อ เหรียญไม่พออีก อ่ารวยละร่ำรวยซื้อได้ โอเค ก็คือ position at ace มันบอกว่า มันจะให้ ability ในการทำให้บังคับให้คนนี่ไง
Possession now turns machine and man into allies.
ฆ่าตัวตายได้นะ เอง ฆ่าคนอื่นนะ แล้วก็ อ๋อ
Hold and release to create a ghostly trap.
โอเค พอจะเข้าใจ to turn machine or people into ally นะฮะ ก็คือ ใช้ใส่ศัตรู คนหรือได้ให้กลายเป็นพวกเรา
Son of a bitch is in the park!
อย่างนี้
Cut him off! Don't let him escape!
วิ่งไปไหนครับ โอ้ critical ทำไมอะ เฮ้ยเจเดไอเจเดอ่ะ โอ้ย โอ้โหโอ้โห ถ้าจะทำกันขนาดนี้ถ้าจะทำกันขนาดนี้ ไม่เอาไม่เอาเราต้องไม่ตาย เราไม่ตาย เอาไงดีวะ วิ่งครับวิ่งแบบดิจิตอลดิจิตอล อ่าได้กินสายไหม Firework Launcher อ๋อ อะไรฮะ ปืนกลมันหันหันหน้าหันหลังอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดเราไป ใกล้ๆมาแล้วลองเราต้องซวยเอ้ย อุ้ยเจ๊ได้หัวหัวหัวหาย ไม่ทันแล้วล่ะ อุ้ยหาศพก่อนค้นศพก่อนครับตอนนี้เราไม่รู้ว่าทำอะไรดีค้นไปเรื่อยๆอ่าโอเค โอเค ช่วยผมหน่อยครับคุณ โอ้ต้องการแบบนี้เลย ลงไปฮะ สบายจังเลย ทำไมไม่ยิงให้มันตายวะ โอ้ headshot ป่ะเกมนี้มันดีจริงเลยพวกการใช้ ability เสริมเนี่ย โอ้ย เยอะไปละเยอะ เยอะไปแล้วกำรอดด้วยเฮ้ย ทำไมต่อยแล้วหมวกหลุดตลอดเลย พวกนายใส่หมวกไม่แน่นเลยนะเนี่ยอู้ ตายท่าสวยนะครับคุณ เฮ้ย ตายตาย เอ้ยเอ้ย หัวเป็นรูด้วยโอเคไปดีกว่าอย่าอยู่นานเลยที่นี่ ที่แห่งนี้ไม่สมควรจะอยู่นานเลยครับ ไปกันต่อ ปุ๊บนั่นใครอ่ะ อ้าวไกลพวกเราละ ไม่รู้ครับเราค้นอย่างเดียว ค้นเอ้าค้นไม่ได้อีกมีอะไรค้นได้บ้าง โอ้โอ้โอ้ turret อืมเจ็บ โอ้ย ไอ้นี่มันบินขึ้นได้หมดเหรอ โคตรสวยละ โคตรสวยละเอาไงเนี้ยเอาไงไป หลบดีกว่า เฮ้ยอย่าให้เรามีปัญหาในการผ่านด่านได้ไหม วันนี้หุ่นยนต์ ขอซื้ออะไรดี ต้องการเกลือฮะ โอเค เกมนี้มันคงไม่ให้เราใช้ปืนหรอกมั้ง กด Z เพื่อ อ๋อ โอเคฮะเป็นแล้ว อย่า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 ให้เราทำเป็น อ่า ไม่ต่างอะไรจากการยิงปกติ ไม่เป็นไรครับเราไม่เราเราไม่สนใจอยู่แล้วป้อมปืนน่ากลัวจังเลย โอเคโอเควิ่งไปวิ่งไป อ่า ว้าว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 โอ้ย โอ้ย ทะลุประตูด้วยทะลุประตูด้วย ปืนดังปุ้งปุ้งปุ้งเลยเว้ยโอเคไปต่อกันสำหรับ BioShock นะฮะเอ้ย ตอนนี้เรามีโปรเจกต์ว่าเราจะโอ้ถ้าป้อมปืนมันจะทำกันอย่างนี้ว่าเรา what what the what the fuck อุ้ยร้านเปิดเข้าไปเลย ประมาณว่าเรามีแผนการเราจะเล่น Resident Evil นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นในเรื่องของใครดีเก็บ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  อ่ะ ทำไม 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 ทำไมส้มมันเป็นอย่างนี้มันไม่มันไม่เป็นก้อนมันเป็นโอ้ยเวียนหัว ไหนวะ กระเป๋าตังใครเก็บแม่ม กล่องใครมีฮอทดอกด้วย เกมนี้เราทำให้ชัก ทำให้เราเวียนหัวแล้วนะ มา เดินทางกันต่อฮะ เก็บเก็บทุกอย่างที่ขวาง กล่องโอ้ เราได้ปืนอะไรใหม่ไหมไม่โอเค ไปกันต่อฮะชีวิต อ่าไม่ใช่ละเส้นทางอีกยาวไกลอะไรในนี้ Pick up medium fire of salt อ๋อกินแล้วบวกเกลือนั่นเอง อ่า อ่ะก็คือเกมนี้ ability ต้องใช้เกลือนะครับในการทำไมต้องใช้เกลือก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มันบอกมันต้องใช้เกลือ
It's getting hot.
ภาพพิกเซลแตกด้วย
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นข้างหน้าน่ะ โอ้ what เฮ้ยเจดเด้อะไรวะ เฮ้ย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  โอ้ยงานเข้างานเข้าแล้ว โอ้ เอาเอา เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะอะไรวะ โอ้ โอ้
Some kiss.
ได้อะไรมาเนี่ย Devil Kiss นะ
No, you only live once.
ทำไมวะงงเลยอ่ะ โอ้ โอ้ เยเด้สวย เราจะทำให้ภาพสวยขนาดนี้นะใช่เลย อู้ร้อนแรงครับคือตอนนี้เรา อ่ะเรา ได้พลังใหม่ละ
Press to throw a fiery grenade.
อ๋อเป็นการยิงระเบิด อ่ะลองดูดีกว่าอยาก รู้ต้องลองนะ
That wasn't no sample.
อ๋อวะ โอเคเลย เส้นทางอีกยาวไกลอ่ะ มีเกลืออยู่ในนี้ด้วยอ่า เราไม่กลัวไฟแล้วใช่ไหมตอนนี้ จริงๆด้วยครับเราไม่กลัวไฟแล้วอ๋อร้อน ใครว่าไม่กลัว อ่ามีทางด้านบนต้องไปดูครับเราต้องไป ไปโอ้ ได้เลือดเป็นป๊อปคอร์นนั่นเอง ไหนวะ เสียงมาจากไหน อุ้ยนี่ป้อมปืนนี่นะ เฮ้ย มาไงวะ มาไงวะ อ๋อมีทำไมในศพมีกล้วยด้วยวะ ไม่ธรรมดาเนี่ยมีมีกล้วยติดตัวตลอดเวลาเนี่ย ว้าไม่กล้วยของนายช่างอร่อยอย่างนี้ล่ะ ไม่ใช่ละ ว่าแต่ที่นี่มันทางไหนต่อวะ อืม อ่า มีสับปะรดครับ สับปะรดอยู่ในกระมีคนเก็บสับปะรดไว้ในกระเป๋าตังค์ด้วยเหรอ จะโหดไปแล้วในเกมเนี่ย วบป๊บป๊บอ๊บอ๊บปุ๊บอัพ โอ้ ลูกวิ่งไป วิ่ง ว้าวว้าว วุบ โอ้ย ถ้าจะทำกันขนาดนี้ แอปเปิลแอปเปิลอ่ะ โอ้ย โอ้ย ใครยิงวะ ใครยิงวะ อ้าเจ็บ เจ็บ ไม่รู้ละไปดีกว่า หลบหลังหลบหลังหลบหลังหลัง โอ้ อ๋อโฮนคิวในการเปลี่ยนนั่นเอง โอเคเราจะรีบเข้าไปในนี้เลยแล้วกัน ไปเลย อยู่ด้านนอกมีแต่โดนป้อมปืนยิงกันรีบไปดีกว่า มาขอเคลียร์สักหนึ่งหนึ่ง map นั่นเอง ก็คือเป็นว่าเคลียร์ในนี้เราก็จะ จบกับ part นี้เลยดีกว่า เวียนหัวเนี่ย วิ่งไปวิ่งมา คนก็เยอะแยะ มาเลย When possession wear off your victim อ๋อหลังจากพลังของเราหมดนั่นเอง เหยื่อของเรามันจะฆ่าตัวตายนั่นเองนะครับ โอเคเลย อืม มีเกลือเต็ม ทำไมเราต้องใช้เกลือในการ Season Pass Award you what A Golden Machine กันอะไรวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน กดกดไปงั้นแหละ เยอะไปแล้วนะ จะ เยอะไปแล้วนะ สองครับ เอ่อ The Prophet อ๋อเหมือนกับว่าเราอยู่ในพิพิธภัณฑ์นั่นเอง The Word of the look back at the opening day แล้วก็ The Prophet stand up อ๋อ คือเป็นเรื่องราวของ The Prophet นะครับ Prophet นี่คือไอ้นั่นไอ้ ทำไมมัน อะไรวะ New Pants ได้
We have company.
เอาได้กางเกงเกงกด F ครับเพื่อรับ
We do indeed.
รับแม่งหมดเลย
Why are you following?
มีให้เราเราก็รับครับถ้าไม่มีเราก็ไม่รับนั่นเอง
We
Following us?
มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่มีเราก็รับจริงๆแหละ อ่า
Aperitif.
นี่กระเป๋าเลย What Health Infusion Chris โอ้ ให้เราเลือกได้จะเอาแบบไหน เอาเราสายเลือดดีกว่า เนื่องจาก ความกากไม่เข้าใครออกใครตายง่ายอย่างนี้ เอาเลือดมาเลย มา Handyman Nemesis Move faster อ่า
You'll find that handy in a pinch.
ได้เกลือ
The difference between life and death.
Pick up shield upgrade อ๋อ ถ้าเรามาโผล่อะไรในบ้านนี่มีคนมาเอาของมาให้เราด้วยเอาเอาเลือดอย่างเดียวตอนนี้
Just what the doctor ordered.
เฮ้ยเจ๊เจ๊ กำ
You'll find the going tough enough without squandering.
อ๋อไม่มันมีให้หลายอันจังวะ อ่ะกินเป็นอันนี้สองอันนี้เป็นเกลือแล้วกันนะ
Friends?
อ่าแล้วก็มีตังค์ให้ขโมยด้วยประมาณสามสิบเฮ้ยยาหกร้อยแล้วร่ำรวย นั่งนั่ง นั่งนั่งขโมยตังค์ขโมยโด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 ไม่มีใครเห็นโดแม่งอืม เกลือให้ นี่ไม่เห็นใช่ไหมมัน อุ้ยยิงไม่โดนนะทะลุหัวอู้ เกมที่เกมช่างหลอนจริงๆเลยไปดีกว่า เห็นว่ามันเริ่มจะเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักแล้วคือโอ้เรามีเกราะแล้ว ฮะ
What's that?
Hmm, surprising.
ก็ไม่บอกแล้วอัพอัปเกรดเกราะพวก
Surprising that it worked.
Surprising that it didn't kill you.
ช้าไปแล้ว
But a magnetic repulsive field around one's body can be
ไหนเออ โอ้แหลกแหลก
If it doesn't kill you.
อันนี้คือคอฟมอสโฟนครับเก็บครับเราเราไม่ฟังหรอกนะเก็บมาเฉยๆเก็บมาเป็นงั้นแหละเราไม่ฟังโอเค กินบุ้งบุ้งบุ้ง กด Z เพื่อ ซูมนั่นเอง กินส้มล้างมือหน่อยแล้วกันเอาไม่ใช่ล้างหน่อยเปิดน้ำทิ้งไว้ไป ไป ทำไมมันเป็นเงียบๆวะ รู้สึก เกมนี้มันไม่ใช่เกมหลอนนะแต่ทำไมมันเงียบๆรู้สึกหลอนๆแล้ว อืมมีอะไรมาทำบ้าง อ่ะขออ่านก่อนแล้วกัน อะไรวะอ่านไม่ทันด้วยพอจะจะอ่าน ถ้าจะสว่างกันขนาดนี้นะ ขอลงไปดูหน่อยแล้วกัน โอเคเลย <laughs> ลงไปไม่ได้เองครับเพราะว่าถ้าลงไปมันจะวับขึ้นมา what อ๋อ แล้วมันให้เราไปทางไหนอะ แสบตา ทางไหนวะ ทำกันอย่างนี้นะครับ To get a fish hook อ๋อ press space อ๋อให้เรากด space bar เพื่อ งานเข้า อ๋อมันจะอ๋อเกมนี้มันมันจะมันจะบินได้นั่นเอง ว่าแต่อยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าจะตกสองรอบดิอย่าตกสองสามรอบจะตก โอเคเลย อะไรวะ เริ่มจะงง <laughs> เดี๋ยวสงสัยต้องตัด มันแสบตามากอะอ๋อเห็นละนี่ไง ควันอะไรวะ โอเคเลย อาจจะทำกันอย่างนี้นะ
If I could
อ๋อ เห็นแล้ว
hook on. No! <laughs> Damn hook must be magnetized.
มึงไปได้ไงเหอะ อยู่ดีๆไปโผล่ตรงนั้นนี่ไม่ ไม่มองให้ดีนี่ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย ลง to jump from hook อีกทีให้กดมองมาทางทิศทางที่เราจะไปแล้วกด space อ๋อ ถ้ามันจะลำบากกันขนาดนี้แล้วก็ อ่า ฆ่ามัน ชวก อ่า กด F ครับที่จะถือปืนกล โอเค แล้วเปลี่ยนอาวุธยังไง เปลี่ยนอาวุธไม่เป็นด้วยดิ อ๋อ สโก โอเคเลย โอเคฮะ คนนี้ผมพร้อมจะลุยมานานแล้วอ่ะหาโย อ่ะ คุณมี คุณมีไม้กระบองของคุณนะ ผมก็มีเลื่อยไฟฟ้าของผมเหมือนกันนะ ผมพร้อมจะ เฮ้ย มีเกลือให้แดกด้วย เดี๋ยวเข้ามานะ เข้ามากูยิง เข้ามากูยิง อ้า ห้องโคตรมืด โอ้ย ไม่ใช่ โคตรสว่าง <laughs> โอ้ย เจ็บ เอ้ย เจ็บ โอ้ย วู้โอ้ย มองไม่เห็น โอ้ย ถ้าจะทำกันขนาดนี้ ทำกันอย่างนี้ ไปแล้ว โอ้ โอ้ มองไม่เห็นเลย อืม ถ้าจะทำกันอย่างนี้ กระโดดลงไปเลยดีกว่าไหม มา มาเลยครับ ใครอยากได้อยากโดน อยากได้อยากโดนใช่ไหม อยากได้อยากโดน อยากได้อยากได้อยากโดน อยากได้ ไม่ต้องแย่งกัน ที่เราเคยบอกไว้ ไม่ต้องแย่งกัน ได้ยินเสียงปืนกลฮะ มันเรียกเราว่า False Shepherd ด้วย เสียงมาจากไหนวะ โอ้ เห็นแล้ว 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 โอเค ไม่ได้ใช้แล้วล่ะ พลุงพลังอะไรเนี่ย พลุงพลัง ไม่ใช่พลุงพลัง พลุงพลังเนี่ย โอเค เข้าไปต่อ กิน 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 โด โด โดหมด โอ้กระตุก ไม่รู้กูโด ไป แดกเกลือ แดกเกลือ เอาพลัง โอ้ย เกมนี้ช่างวุ่นวายฮะ เฮ้ย อย่ายิง อย่า อย่า เจ็บ เจ็บ โอเคฮะ ได้เป็นพวกแล้ว โอเค let's go let's go เสียงมาจากไหน อย่านะ กลัวนะ ว่าจบตัวนี้เราคงต้องพอแล้วแหละนะ ไม่ไหวเหมือนกันน่าเจออย่างนี้ เฮ้ย ทำอย่างนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะโอ้ยกดผิด เฮ้ย มาไงวะมาไงวะ มาไงวะ เอ้ยมาไงวะเอ้ยเอ้ย ไม่ไหวละ วิ่ง แดกแม่งโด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 ไปแล้ว หันหลังให้อู้ โอ้ยลูกกูโดไปแล้ว โอ้ยไปเลยแล้วกันครับไม่มีการเก็บของอะไรทั้งนั้นตอนนี้ bye bye see you again tomorrow กำ see see you again next day สวัสดีฮะ ไปทางไหนอะ ไปไงวะ อ๋อมีทางขึ้นด้วย ไม่ใช่ละ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บไปไหนวะ ไปไงวะ ไปไงวะ ทางนี้ครับ อยากได้ป้อมปืนนั้นจังเลย โอเค เรือลำนี้เราขอ ว่าแต่เอ้ยจะจะ อืมจะตกเอา ก็เป็นได้ เออ ถ้ามันจะยากเย็นขนาดนี้แล้วเกมบ้าเนี่ยโอเคไปต่อฮะ อืม เอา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  ป้อมปืนมึงหักหลังกูแล้วโดนหักหลังหักหลังกูทำไม โอ้ย โอ้ย เริ่มจะเหนื่อย <laughs> เล่นนานๆเริ่มจะเหนื่อยเหงื่อเริ่มจะออก โอ้โอ้โอ้อูอาอู อืมถ้าจะทำขนาดนี้ อ๋อเห็นละตะขอตะขอ bye bye see you again yesterday มากับ bye bye โอเคโอเคเลย มันจะยากขนาดนี้ในเกมบ้าอะไรเนี่ย แดกแม่งดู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 โอเค ดูฮะ กินแม่งหมดเลยโอเค โอเค part นี้ พอได้ไหม จบมัน save แล้วใช่ไหมโอเคครับ part นี้ผมต้องจบไปเท่านี้ก่อน ตื่นเต้นแน่ part หน้าตอนนี้ขอจบก่อนว่า อะไรวะ สวัสดีครับไม่รู้จบแล้ว จบไปก่อน จบแล้วแดกแม่งก่อนแดก อ่ะโอเค part นี้จบตรงนี้แหละสวัสดีครับ